ผมอยากจะแชร์ตัวเลขอันหนึ่งแล้วกัน <Okay. S 2> นะครับก็คือในประเทศไทยตอนนี้นะครับธุรกิจบ้านเราจ่ายเงินค่าการตลาดออนไลน์เนี่ยตอนนี้ประมาณ20%ของค่าการตลาดทั้งหมดซึ่งมีมูลค่าประมาณเกือบ20,000ล้านคือเงิน20,000ล้านทุกปีทุกปีไหลออกต่างชาติซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่าปีปีหนึ่งเงินตรงนี้ถ้าเกิดเราให้ผู้บริโภคที่เข้ามาซื้อสินค้ากับเราใช่ไหม เป็นคนแชร์เองเพราะทุกคนก็มีเครื่องมือเหมือนกันหมดนี่เครื่องมือโซเชียลมีเดียใช่ไหมคุณแชร์ไปก็มีคนเห็นใช่คุณยิงแอดมันก็ค่าเท่ากันน่ะใช่ไหมเราเอาไปให้คนที่เป็นผู้บริโภคที่ซื้อของกับเราดีกว่าคือแทนที่จะให้เจ้าของไปจ่ายไปให้ลูกขายในสมาชิกของเราดีกว่าใช่ใช่ก็คือคนที่เข้ามาซื้อสินค้ากับเราอ่านะครับซึ่งสินค้าของเราต้องบอกก่อนว่าแพลตฟอร์มที่เราทําตรงเนี้ใช่ไหมฮะ,ะชื่อว่ามูมอ รูปแบบนี้ยังไม่มีเลยในไทยรูปแบบนี้ยังไม่มีครับในประเทศไทยเดี๋ยวนะลองอธิบายความเป็นตัวตนของมันว่าผมในฐานะสมมุติเป็นผู้ซื้อแล้วจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันยังไงครับหรือผมจะเป็นคนอยากเอาของไปขายในนั้นผมจะเป็นส่วนหนึ่งของมันยังไงโอเคได้ครับก็ถ้าเกิดในมุมผู้ซื้อก่อนนะครับจริงๆก็เหมือนแอปมันคือแอปแอปหนึ่งชื่อมูมอซึ่งเราต้องโหลดโหลดใช่ครับโหลดมูมอปั๊บแล้วก็แล้วก็พี่ก็แค่เข้ามาแล้วก็เลือกซื้อสินค้าที่จะได้ ซึ่งตอนนี้เรามีแล้วมีแล้วเดี๋ยวนี้อันนี้เริ่มมานานยังครับเริ่มมาประมาณเกือบปีแล้วครับอ่าโอเคครับผมแปลว่าหลายคนอาจจะรู้จักแล้วพูดมีสินค้าแล้วมีพันธมิตรที่อยู่ในนี้แล้วใช่ครับเยอะแยะเลยเยอะแย,ยะเลยคือสินค้าที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนี่แหละแล้วก็ไม่ใช่สินค้าอย่างเดียวมีกลุ่มพวกบริการด้วยก็คือพวกบลชเชอร์ร้านอาหารแล้วเดี๋ยวก็จะมีด e ลิเวอรี่เข้ามาร่วมเป็นพาร์ทเนอร์เราด้วยนะครับก็คือเราก็ใช้ชีวิตประจําวันนะครับซื้อของปกติ เพียงแต่ว่าเหมือนเราก็มีกติกาอ่าเหมือนเล่นเกมอ่ะใช่ไหมครับว่าอ่าถ้า <Wow. S 2> เกิดพี่อยากจะเข้ามาเพื่อที่จะมีรายได้นะมาสร้างรายได้ด้วยการไปบอกต่ออย่างเงี้ยนะครับ <Yeah. S 2> เราก็ต้องบอกว่างั้นก็ต้องซื้อแล้วก็เก็บคะแนนให้ได้ครบเท่าไหร่อ่าอย่างตอนนี้ของเราก็คือเก็บให้ได้ครบ250คะแนนใช่ไหม ทุกสินค้ามันก็จะมีคะแนนของมันซื้ออันนี้ได้สิบแต้มซื้ออันนี้ได้ร้อยแต้มว่าอะไรใช่รวมให้ได้สองร้อยห้าสิบใช่ล้วเกิดอะไรขึ้นพี่ก็จะได้เป็นสมาชิกที่เราเรียกชื่อว่าเพเซอร์เพเซอร์คือจริงๆวิ่งมาราทอนอ๋อการวิ่งอ๋อใช่พเอ่าเพเซอร์นะครับซึ่งคนที่เป็นเพเซอร์แล้วเนี่ยก็สามารถชวนคนได้และก็คือชวนเนี่ยชวนเพื่อนฝูงมาซื้อของกันในนี้มากินใช้กันในนี้ ทวนผ่านแอปได้เลยครับเพราะมันก็แค่ส่งลิงก์ไปหรือว่าส่งลิงก์สินค้าไปก็ได้เฮ้ย hey, เนี่ยแชมพูอันนี้น่าใช้ก็ส่งลิงก์สินค้าไปถ้าเขาสนใจเขาก็กดซื้อเขาก็เป็นสมาชิกของเราอ่าเราก็เขาก็เป็นสมาชิาก,กชถือว่าอยู่ในทีมเราถ้าเกิดเขามีการซื้อต่อเนื่องเราก็ได้ค่าการตลาดกลับมาด้วยผมชอบมากนะครับกลไกนี้เพราะว่ามันเป็นการเอากำไรเนี่ยไปคืนให้กับผู้บริโภคใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสินค้าเฉพาะ มามาคุยมาแบบชวนเราแล้วก็ให้เราซื้อสินค้าที่เราอาจจะไม่ได้จําเป็นต้องใช้แต่เวลาเราซื้อของในออนไลน์เราต้องการวันดีคืนดีอยากได้อะไรก็มีรู้ไม้จิ้มฟันยันเลยลบเออใช่เพราะฉะนั้นอันนี้มันควรจะเป็นอย่างนั้นมันจะตอบโจทย์ก็ฉันใช้แชมพูยี่ห้อน,นี้อยู่ฉันก็อยากได้แชมพูยี่ห้อเดิมอะ่ะเออทำไม,มต้องาบังคับให้ฉันเปลี่ยนยี่ห้อเพื่อไปเป็นลูกค้าเธอได้ยังไงอะไรเงี้ยก็แปลว่าคุณต้องคลุมให้หมดใช่ครับอ๋อก็เลยต้องได้รับความร่วมมือจากแบรนด์ต่างๆก็มีเยอะแยยะเลครับ อ่า,อาครับก็แบรนด์ที่ทุกคนใช้กันในชีวิตประจำวันเลยมีทั้งอาหารสัตว์ก็มีนะครับแบบสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยมีพวกร้านอาหารแบรนด์ดังต่างๆบาร์บีคิวพาซาหรือว่าพิซซ่าฮัทอะไรพวกนี้มมีชื่อเสียงใช่ใช่สิ่งที่จะเกิดประโยชน์ก็คือนอกจากคุณได้ซื้อแล้วคุณก็อาจจะสร้างรายได้ให้ตัวคุณเองได้ใช่ครับจริงๆช่วงนี้โควิดด้วยใช่ไหมฮะซึ่งผมมองว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดถึงเรื่องการต้องมีรายได้เสริมละต้องมีหาช่องทางอื่นบ้างละนะครับ มันอาจจะเป็นอาชีพหนึ่งที่นั่งทำอยู่ที่บ้านได้ใช่ครับ